สวัสดีจ้า อ้อมเองนะคะ วันนี้อ้อมก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะคะ Macqueen CC Cushion นะคะ สินค้าที่กำลังเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งเลยทีเดียวของสาวไทยในตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ สินค้าเกรด A นะคะ ตัวนี้เลยของแท้จะมีสติกเกอร์ลายน้ำนะคะ จงสังเกตด้วยนะคะว่าสติกเกอร์ลายน้ำจะบ่งบอกว่าเป็นสินค้าเกรด A เลยทีเดียวนะคะ วันนี้อ้อมก็จะไม่พูดอะไรมากนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูเลยว่าสินค้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ1กล่องก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตลับจริงข้างในนะคะ แล้วก็จะมี refill ให้อีกหนึ่งอันนะคะ อยู่ข้างในนี้ในกล่องนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูว่าใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นที่ชื่นชอบกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่บอกได้เลยว่าสาวไทยตอนนี้ใช้กันมากเลยทีเดียวนะคะ มันช่วยอะไรบ้างนะคะ มาดูก่อนนะคะ ว่าตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะอ้อมขอติดกิ๊บผมนิดนึงนะคะ มาดูนะคะ หน้าตอนแรกนะคะ หน้าตาก็ผิวพรรณของอ้อมจะเป็นแบบนี้นะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ บนใบหน้าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำต่างๆ บนใบหน้าตัวนี้ช่วยได้เลยก็คือเป็นตัวที่ปกปิดขั้นเทพเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้สรรพคุณของมันก็จะมี whitening ไปในตัวนะคะบำรุงผิวถึง 10 ชนิดนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าของเราวิ่งใสเลยทีเดียวนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฟองน้ำแบบนี้นะคะ ก็มีพับตรงนี้ไม่ต้องดึงออกมานะคะ ใช้พับตัวนี้กดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะติดขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการแปะที่หน้าเราเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนื้อครีมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือง่ายๆนะคะ ก็คือแปะไปที่หน้าเราเลยนะคะ วันนี้อ้อมรีวิวเบอร์ 21 นะคะ เป็นผิวขาวนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนผิว2สีหรือคล้ำจะเป็นเบอร์ 23 นะคะ แต่ว่าถ้าคนผิว2สีแบบว่าถ้าไม่ชอบขาวมากเกินไปก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าคนผิวขาวขาวเหลืองออกโทนขาวอะค่ะ แนะนำเบอร์ 21 นะคะ ผิวจะวิ้งกว่านะคะ มันก็แล้วแต่ว่าผิวของแต่ละคน แต่ถ้าใครสงสัยว่าผิวแบบนี้ใช้เบอร์ไหนยังไงก็ปรึกษา เจ้าของเพจได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าวิ้งขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าอ้อมชอบมาก อ้อมใช้มาตอนนี้ประมาณเข้าเดือนที่ 7 แล้วนะคะ บอกเลยว่าใช้มาตลอดเลยนะคะ ของอ้อมนี่คือไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้แบบใช้ได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันบางเบาไม่เหนอะไม่เหนียวนะคะ และที่สำคัญก็คือผิวหน้าของเราวิ้งเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ครึ่งหน้านะคะ อันนี้สำหรับแบบสาวๆเร่งรีบเลยนะคะ ตอนเช้ารีบไปทำงานนะคะ ไม่ต้องมาเมคอัพหน้าอะไรเยอะแยะรองพื้นบีบีอะไรให้มากมายให้หน้าหนาเตอะนะคะ ตอนนี้นะคะ ตลับเดียวเอาอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ครึ่งหน้า อีกด้านหนึ่ง ยังไม่ได้ลงนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเริ่มวิ้งใสมีออร่ามากๆนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าอ้อมชอบมากนะคะ ตัวนี้มันช่วยปกปิดจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าให้แบบ มันพูดได้เลยว่ามันเลิศมากอะค่ะ ใครได้ใช้ก็บอกเลยว่าชอบนะคะ ที่สำคัญมันบางเบาไม่เหนอะหน้านะคะ มันเงา มันวิ้งนะคะ บอกเลยว่าต้องลองใช้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ดีจริงๆ เป็นตัวที่ขายดีมากๆ อันดับหนึ่งของ ที่เป็น CC ขั้นเทพตัวนี้เลยนะคะ ก็คือแป้งน้ำนะคะ เห็นไหมคะ จำหน้าอ้อมครั้งแรกได้ไหมคะ จุดด่างดำต่างๆเยอะมาก แต่ตอนนี้หน้าขาววิ่งใสมีออร่าเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมทาคอกันด้วยนะคะ วันนี้อ้อมหน้าสดมาเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย ยกเว้นเขียนคิ้วมานิดนึง ทาปากมานิดนึง เพื่อไม่ให้มัน ตกใจมากเกินไป เพื่อไม่ให้เพื่อนๆตกใจนะคะ ก็ เพื่อให้รีวิวออกมาให้มาสวยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะดูน่ากลัว อันไหนที่แบบว่าเป็นรอย เราก็แค่แต้ม บริเวณที่เราต้องการแต้มให้มันเพิ่มเพื่อปกปิดนะคะ กดเข้าไปตรงนั้นนะคะ แค่นี้เองนะคะ ส่วนไหนที่เราต้องการเพิ่มที่มันแบบ เห็นไหมคะ จุดที่เราไม่ต้องการให้คนเห็น เราก็ กดลงไปเบาๆนะคะ แล้วก็แปะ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 ให้มันเนียนหน้า เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ จะมีด้วยกัน2เบอร์นะคะ 21 กับ 23 นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อ เจ้าของคลิปนี้ได้เลยนะคะ ที่เขาเอาคลิปให้คุณดูนะคะ แล้วอ้อมก็จะขอฝากไว้ว่าตัวนี้ CC ขั้นเทพเลยทีเดียวนะคะ แป้งน้ำแร่ที่มีสารสกัดถึง 10 ชนิดบำรุงหน้านะคะ อ้อมก็จะขอฝากอีก2ตัวนะคะ สินค้าที่ อ้อมขายอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีโลชั่นอเมตินออร่านะคะ เป็นโลชั่นผิวทำให้ผิวเราขาวใสเนียนเลยทีเดียวนะคะกลิ่นหอมมากๆนะคะ ก็แค่กดตัวนี้นะคะ ทาเข้าไปนะคะ อ้อมใช้มาสักประมาณตอนนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ผิวเริ่ม bright ขึ้นแล้วก็ขาวมีออร่านะคะ ถ้าหน้าเราวิ้งแล้วตัวเราก็ต้องวิ้งด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเนียน แล้วก็ผิวก็จะกระจ่างใสขึ้นนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้อ้อมรู้สึกว่าผิวดีจริงๆ เพราะว่าอ้อมเป็นคนผิวสองสีนะคะ ออกคล้ำใช้ตัวนี้แล้วดีมากๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แชมพูปลูกผมนะคะสำหรับคนผมร่วงผมบางนะคะ ตัวอ้อมใช้มาประมาณตอนนี้เข้าเซตที่3ก็คือเดือนที่3แล้ว ใช้ดีจริงๆนะคะ2เซต2ขวดเนี้ยใช้ได้ประมาณเดือนกว่านะคะ คุ้มมากๆ ลูกผมไหลผมพวกเนี้ยขึ้นเต็มเลยนะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ วันนี้ก็ พร้อมที่จะออกบ้านนะคะ ไปแบบง่ายๆ คุณแม่ที่มีลูกนะคะ รีบเร่งไปตอนเช้านะคะ ก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ แค่แปะแปะแปะนะคะแป๊บเดียวนะคะ ก็สวยวิ่งออกบ้านได้เลยจ้า วันนี้ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ทาง ID Line นะคะทางช่อง Inbox นะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า ของอ้อมนะคะ ใสๆเนียนเลยทีเดียวบอกเลยว่า CC ขั้นเทพจริงๆนะคะ ไม่ยุ่งยากง่ายมากๆที่จะออกบ้านแบบสบายๆตอนเช้านะคะ ใครสนใจอย่าลืมสั่งซื้อเข้ามาด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆทั้ง whitening ทั้งกันแดด SPF 50 บวกบวกบอกเลยว่าเลิศมากจ้า